โรคภัยไข้เจ็บรักษาไม่หายสักที ลองสวดคาถาบทนี้ดูนะครับ ภาวนาเพียงสามหนเท่านั้น ใช้สวดเสกน้ำมนต์อาบดื่ม เสกข้าวกิน หรือเสกยาตามหมอสั่งก่อนกินเข้าไปทุกครั้งก็ได้นะครับ และสวดภาวนาทุกเช้า กลางวัน เย็น ก่อนนอน ครั้งละสามจบ รับรองเพียงเจ็ดวันเท่านั้น เห็นผลอย่างน่าอัศจรรย์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านไหนรู้ตัวเองว่ากำลังเจ็บไข้ได้ป่วย มีโรคเข้ามารุมเร้ารักษาไม่หายสักที พอจะดีก็มีอีกโรคอื่นเข้ามาแทรกแซงทุกครั้ง บางทีก็เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยเกินไป ไปหาหมอแล้วไปหาหมออีก กินยาตามหมอสั่งก็ไม่หายขาดสักที วันนี้ผมได้นำคาถาดีๆมาฝากครับ เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์โบราณชั้นสูง ที่ไม่เคยมีการเผยแพร่จากที่ไหนมาก่อนนะครับ มีพุทธคุณครอบจักรวาล ใช้สวดภาวนารักษาได้ทุกโรค ไม่ว่าจะสวดทำน้ำมนต์อาบดื่ม เสกยากิน หรือเสกข้าวกิน เพียงสวดเสกสามหนเท่านั้น เป่าลงไปแล้วนำมารับประทานทุกๆวันอย่าให้ขาดจนครบเจ็ดวัน โรคที่เป็นอยู่จากอาการหนักก็จะดีขึ้นและค่อยๆหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ครับ คลิปนี้ผมจัดขึ้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คาถารักษาได้ทุกโรค สะทะวิปิปะสะอุ พุทโธเป็นยา ธัมโมรักษา สังโฆสูญหาย สัพพะทุกขา สัพพะพยา สัพพะโรคาเสนียดจันไลทั้งหลาย วินาศสันติ สะทะวิปิปะสะอุ พุทโธเป็นยา ธัมโมรักษา สังโฆสูญหาย สัพพะทุกขา สัพพะพยา สัพพะโรคาเสนียดจันไลทั้งหลาย วินาศสันติ สะทะวิปิปะสะอุ พุทโธเป็นยา ธัมโมรักษา สังโฆสูญหาย สัพพะทุกขา สัพพะพยา สัพพะโรคาเสนียดจันไลทั้งหลาย วินาศสันติ พระคาถาบทนี้ผมนำมาแบ่งปันให้เป็นวิทยาทานนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรทั้งนั้นเพราะเป็นบทสวดสายพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเพียงให้เราปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้าและมันทำบุญทำทานบ่อยๆก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับก่อนจากกันไปท่านผู้ฟังสามารถร่วมอนุโมทนาสาธุใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้นะครับพร้อมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานต่อไปได้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ท่านผู้ฟังหลายท่านไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสาธุสาธุสาธุ